โอเคไปเลยไปเลยว้าวได้เวลาทำ
ไปไปไปหาอย่าทำ quest
quest แล้วทุกคนรีบทำนะ
ฉันคิดว่าเราควรไปฝั่งนู้นนะ
โอเคงั้นจะไปฝั่งนี้ เฮ้ยใครกดว่ารีบกดจังเลยเนี่ยฮะ
และที่กดเนี่ยเจอยังว่าฮะ
ไม่
แล้วก็จะกดทับแป้งมาหาแสงอะไรเนี่ย
รีบกดพ่อแม่ใช้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอย่าบูลลี่เขานะเพราะกูก็เป็น
ฉันคิดว่าเขาต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่เขากดนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเขาสักเท่าไหร่นะดูหน้าตาเขาสิ
<laughs> เฮ้บอย
ฉันคิดว่านายตัดสินคนจากหน้าตาไม่ได้หรอกนะ แล้วทำไมนายคิดอย่างนั้นน่ะเพราะฉันคิดว่าเขาต้องมี เหตุผลให้พวกเราฟัง
นายคิดงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องให้โอกาสเขา
โอกาสให้กับเขาอย่างนั้นเหรอ
ใช่จะคิดว่าเขาคงได้รับโอกาสใช่ใช่
โอเคก็ได
นั่นงั้นเลยสุดยอดไปเลย
้
เอาละในเมื่อทุกคนอยากฟังเหตุผลของเจ้าว่าทำไมจะถึงกดเร็วจัง จงอธิบายมาซะว่าทำไม ความจริงผู้สร้างอวตารเป็นผี โอ้ยเวรไร้สาระ
นั่นไงฉันว่าแล้วไงโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปไกลเลยไป
จะไม่น่าเชื่อใจแกเลยปะโถ เห็นแก่คนที่โดนแม่ใช้